إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์มาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับผมได้คุยต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับซึ่ง ได้คุยได้ไป พบปะพูดคุยกับน้องๆในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่กำลังจะจบการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็มีความต้องการ ว่าอยากจะไปเรียน หรือว่ามาค้นคว้าตัวเองอะว่าอยากตัวฉันเนี่ยอยากจะไปเรียนในสายวิทยาศาสตร์ เช่นวิชาชีววิทยานะครับหรือเอ่อจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในลักษณะตรงเนี้ยก็มานั่งพูดคุยกันมาทำความเข้าใจกันไปแนะแนวกันในลักษณะตรงนั้นว่ายังไงเราจะเหมาะไหมเราคิดอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วก็วิทยาศาสตร์เขาเรียนอะไรกันบ้างจบมาแล้วจะไปทำอะไรได้บ้างในลักษณะตรงนั้นแต่ในช่วงที่ คุยกันจบเรียบร้อยนะครับในทางวิชาการที่ได้รับมอบหมาย ให้ไปคุยกันเรียบร้อยก็มีโอกาส ได้พูดคุยกับน้องๆกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน จากจากทั้งหมดที่มาเนี่ยเพราะมีบางคนเนี่ย เเขาก็เป็นมุสลิมหลังจากที่เขารู้ว่าผมเนี่ยเป็นอิสลามนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ไปแนะแนวเขาไปพูดคุยกับเขานะครับก็มานั่งพูดคุยกันก็สักประมาณสักสิบกว่าคนมีทั้งอิสลาม แล้วก็ไม่ใช่อิสลามนะครับมีอิสลามอยู่ประมาณสักสามคนท่านพี่น้องแล้วก็ที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยเอ่อ ก็สัก เจ็ดแปด คนท่านพี่น้องก็นั่งคุยกันแบบธรรมคุยธรรมดานะครับคุยกันปรึกษาหรือคุยในนั้นมาแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องว่าอ่า เวลาเราพูดคุยกันถึงเรื่องว่าเอาทำไมถึงอยากจะเรียนในทางชีวะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงทำไมถึงอยากจะเรียนในลักษณะที่ว่าอ่าไปในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเป็นยังไง เราต้องรู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นยังไงแล้วทำไมต้องเจาะลึกถึงเรื่องของมนุษย์เออแล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกมนุษย์เกิดขึ้นมาได้ยังไงเขาเคยสงสัย เขาเคยสงสัยแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยปลดข้อสงสัยเข้าไปหนึ่งข้อ ปลดข้อสงสัยเข้าไปหนึ่งข้อว่าปัจจุบันที่มนุษย์เนี่ย ถูกเกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการการปฏิสนธิกันระหว่าง อสุจิกับอสุจิหรือสเปิร์มเนี่ยอสุจิหรือสเปิร์มกับโอวุลหรือไข่ของเพศหญิง เขาบอกตอนนี้เขาเขาเข้าใจแล้วก็มันก็จริงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูในในวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพในวิชา วิทยาศาสตร์ในระดับพื้นฐานชีววิทยาเบื้องต้นในลักษณะตรงเนี้ย เราก็จะเห็นทันทีเลยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อกระบวนการการเกิดของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นมาจากอสุจิ นะครับไปทำไปปฏิสนธิถ้าเป็นในวิชาเคมีเขาก็เรียกว่าไปทำปฏิกิริยาแต่ในทางชีววิทยาในลักษณะเขาเรียกว่าไปปฏิสนธิ กันกับไข่ มันไปทำปฏิกิริยากัน เคี่ยวกันจากเซลล์สองเซลล์เซลล์อสุจิกับเซลล์สเปิร์มมาแล้วก็รวมกันมาเป็นหนึ่งเขาอธิบายชัดเจนเขารู้ชัดเจน จะเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องเกิดมาในลักษณะตรงนี้ แล้วผมก็เลยถามเขาย้อนกลับว่าน้อง ไหนลองตอบ ผมให้เข้าใจหน่อยสิ ถ้าอยากจะเรียนตรงนี้เราก็ต้องรู้ด้วยว่า ถ้าเขาถามถึงประวัติในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราต้องรู้ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่เรารู้ ว่ามันเกิดจากอสุจิเพียงตัวเดียวเท่านั้นจากการที่ผู้ชายเนี่ยหลั่งน้ำอสุจิมาครั้งหนึ่งมีทั้งหมดสามร้อยถึงถึงห้าร้อยล้านตัวสามร้อยห้าสิบ ล้านนะสามร้อยห้าสิบล้านตัว สามร้อยห้าสิบล้านตัวถึงสี่ห้าร้อยล้านตัวในการที่ผู้ชายเนี่ยหลั่งน้ำอสุจิออกมาครั้งมีอสุจิออกมาเยอะขนาดนั้นเลย แล้วน้ำอสุจิเนี่ยมันก็จะมีตัวสเปิร์มวิ่งอยู่ในนั้นสามร้อยกว่าตัว สามร้อยล้านตัวสี่ร้อยล้านตัวตรงนั้น แล้วมีทั้งตัวผู้ อสุจิตัวผู้หรืออสุจิตัวเมีย พวกเราก็จะได้ยินว่ามีโครโมโซมเซ็กซ์โครโมโซมอยู่ในตัวนั้นที่เรียกว่าโครโมโซม X กับโครโมโซม Y ถ้าเป็นตัวเมียก็เรียกโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้ามีเอ่อเป็นเป็นอสุจิตัวผู้ก็จะเป็นโครโมโซม เอ็กซ์ วาย ดูสังเกตเห็นใช้กล้องจุลทรรศน์สังเกตเห็นรู้เลยทันทีว่าตัวนี้คือโครโมโซม X โครโมโซม Y อ้าวแล้วก็ ไข่ของเพศหญิงมีลักษณะเป็นยังไงอยู่ยังไงเก็บตัวอย่างออกมาได้ยังไงมาทำปฏิกิริยากันจนกระทั่งเกิดเป็นไซโกตก็คือไซโกตนี่ก็คือการที่อสุจิเนี่ยเจาะเข้าไป นับตั้งแต่อสุจิเนี่ยเจาะเข้าไป แล้วก็ไข่ของเพศหญิงนะครับสร้างผนังเซลล์ป้องกันอสุจิตัวอื่นไม่ให้เข้าไปต่อไปแล้ว นะครับเมื่ออสุจิตัวที่เจาะเข้าไปในผนังไข่แล้วก็เข้าไปถึงจุดแกนกลางหรือที่นิวเคลียสของไข่ของเพศหญิงมันก็จะไปทำปฏิกิริยากันตรงนั้น แล้วก็เกิดการหลอมรวมตัวกัน ระหว่างอสุจิกับไข่ ที่อยู่ภายในไข่ของเพศหญิงเนี่ยไข่ของเพศหญิงเนี่ย ทั้งจุดตรงนั้นเนี่ย เกิดมาเป็นเซลล์ตัวใหม่ขึ้นมาหนึ่งเซลล์ เขาเรียกว่าไซโกต ไซโกตก็จะเริ่มมีการแบ่งตัวจากหนึ่งมาเป็นสอง จากสองมาเป็นสี่จากสี่มาเป็นแปดจากแปดมาเป็นสิบหกคือเรียกว่าแบบทวีคูณ แบบไปเรื่อยๆคูณสองไปเรื่อยๆคูณสองไปเรื่อยๆมันจะแบ่งตัวแบบนั้น ใช้ระยะเวลาในการแบ่งตัวเนี่ยประมาณหกวัน แต่ในขณะที่มันแบ่งตัวเนี่ยมันก็จะล่องลอยมันก็จะเดินทางอยู่ในท่อ นำไข่ของเพศหญิง เพื่อที่จะเข้าไปสู่ ไปสู่บริเวณ มดลูกของเพศแม่ น้องอธิบายได้ชัดเจนท่านพี่น้องน้องอธิบายได้ชัดเจนเรื่องนี้จนกระทั่งว่าเกิดมาเป็นมนุษย์คนแรกเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวนี้ใครก็รู้ใครก็เข้าใจ ใครก็เห็น ผมก็เลยถามกลับไปว่าน้องเรื่องเนี้ย ที่น้องได้เรียนที่น้องได้รู้รู้จนกระทั่งทุกวันเนี่ย น้องบอกน้องตอบผมสิว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นมา ที่ถูกจดบันทึกไว้เนี่ยเกิดขึ้นมาจนกระทั่งมีความชัดเจนเอามาสร้างเป็นเด็กหลอดแก้วก็ดีเอามาทำเป็นอะไรเด็กที่เรียกว่าเกิดเกิด กระบวนการขั้นตอนที่เรียกว่าการผสมเทียมเกิดมาเป็นเด็กหลอดแก้วบ้างในวิวัฒนาการในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาในปีไหน เขาก็ตอบผมทันทีเลยว่าปีหนึ่งพัน ปลายปีหนึ่งพันแปดร้อย นั่นแหละคริสตศักราชนะ แล้วก็เริ่มมาเฟื่องฟูในปีที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเป็นต้นมา แล้วก็ทุกวันนี้เจาะลึกถึงขั้นที่ว่าเราทำเด็กหลอดแก้วออกมาได้แล้ว อยากได้ลูกผู้ชายผู้หญิงทำเด็กหลอดแก้วออกไปเราจะเห็นในหน้า ทีวีหรือในหน้าสื่อมวลชนว่าดาราต่างๆหลายคน ตอนนี้เวลาเป็นสาว อยากจะเดี๋ยวเดี๋ยวอายุเยอะๆไปไข่จะไม่สมบูรณ์อะไรเขาไปเก็บไข่ฝากไว้ในธนาคารไข่ เก็บไข่ของผู้หญิงเนี่ยเพื่อที่ว่าเวลามีลูกจะได้เอาไข่ตรงนั้นเนี่ยเอามา แล้วก็ ผู้ชายบางคน เขาก็เอาน้ำเชื้อของเขาเนี่ยไป ฝากไว้ในธนาคารนั้นเก็บเอาไว้แช่แข็งเอาไว้อย่างดีเก็บรักษาเอาไว้เพื่อให้มันมีชีวิตอยู่แล้ววันหนึ่งวันใดที่เขาอยากจะมีลูกเขาก็จะเอาไข่เอาอสุจิตรงนั้นออกมาแล้วก็มาทำปฏิกิริยากันหรือที่เรียกว่ามาไอ้ตรงนี้กันนี่ชัดเจนเขาบอกว่าเกิดขึ้นมาจนปัจจุบันนี้วิวัฒนาการตรงนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องสำหรับเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังหาคำตอบไม่ได้เลย ในปัจจุบันเนี้ยเขายังหาคำตอบไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครตอบคำถามนี่ได้ชัดเจน ว่ามนุษย์คนแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร คำตอบมาหลากหลายเกิดขึ้นมาจาก ความบังเอิญ ความบังเอิญของของธรรมชาติ มนุษย์คนแรกเกิดขึ้นมาจากความบังเอิญเกิดจากการดัดแปลงพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเอ่อ เปลี่ยนแปลงให้เกิดการอยู่รอดในสังคม ตามทฤษฎีของชาญดาวินบ้างอะไรบ้าง บางคนบอกว่าเปลี่ยนขึ้นมาจากลิงบ้างมนุษย์เกิดขึ้นมาจากการวิวัฒนาการของลิงขึ้นมาเป็นมนุษย์บ้าง มาเป็นมนุษย์ในยุคไหนๆไหนๆก็ว่ากันไป เขาบอกว่าอันนั้นทฤษฎีต่างๆเหล่านั้นเขาหาเชื่อมโยงไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ เขาก็เลยไม่รู้ที่จะตอบว่ายังไง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นชาญดาวินหรือใครต่างๆนานาเกิดขึ้นมาไม่เกินสามร้อยปีท่านพี่น้อง เกิดขึ้นมาไม่เกินสามร้อยปีเรื่องนี้ที่พูดถึงในลักษณะตรงนี้ขึ้นมาเป็นทฤษฎีของการกำเนิดมนุษย์การตั้งสมมติฐานขึ้นมาได้ยังไง บทพิสูจน์ขึ้นมาได้ยังไง แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะต้องมีหลักเหตุและผลถ้าอันไหนไม่มีหลักเหตุและผล ไปตรวจสอบแล้วมันไม่ได้ตามนั้นตามข้อเท็จจริงตรงนั้นมันทฤษฎีนั้นมันก็ถูกยกเลิกไปอย่างเช่นทฤษฎีที่บอกว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิง มันก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ในปีคริสตศักคริสตศักราชที่ห้าร้อยกว่า ย้อนหลังไป หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีปีนี้ปี สองพัน สองพัน เท่าไหร่นะท่านพี่น้อง สองพันยี่สิบห้า ปีคริสตศักราชที่ห้าร้อยกว่าๆเริ่มกุรอานก็จะถูกบันทึก เป็นรูปเล่มแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในรูปเล่มเนี่ยปีคริสตศักราชที่หก หกร้อย หกร้อยกว่าๆเป็นต้นไป ได้ถูกนำไปเผยแพร่สู่สาธารณชนนักคิดนัก วิเคราะห์นักอะไรต่างๆนานาเวลาเมื่อเจอสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ได้บอกถึงลำดับขั้นของการสร้างมนุษย์ไว้ อย่างชัดเจน ทำให้โลกได้กลับมาหันมามอง ว่านี่คือ อะไรกันนี่ นี่คือสิ่งที่จะต้องเข้าไปศึกษาแสวงหาความรู้นี่คือสิ่งที่จะเราจะได้ประโยชน์จากมัน แต่ในช่วงที่กุรอานถูกประทานลงมา คนที่ได้รับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อนำมาเผยแพร่ให้กับมวลมนุษยชาติถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นคนบ้า เป็นคนวิกลจริตก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละ เอาเรื่องอะไรมาพูดเอาเรื่องอะไรมา นำเสนอ ความคิดของฉันไปไม่ถึงการวิเคราะห์ของฉันไปไม่ถึง แต่เมื่อมันถูกกระจายออกไปมีคนส่วนหนึ่งบอกว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องของการกำเนิดมนุษย์เอาไว้ คนในยุคเมื่อคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเนี่ยคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หันกลับไปเจออัลกุรอานหลายๆคนทึ่ง แล้วก็บอกว่าเล่มนี้กุรอานเล่มนี้คัมภีร์เล่มนี้ไม่ได้มาจากมนุษย์แน่ อายะหนึ่งที่เขายกขึ้นมาพูดกันอยู่ในซูเราะห์อัลมุมินูน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่าวะละกอดคอลักนันอินซานมินซุลาละติมมินตีน แน่นอน และขอสาบานว่าแน่นอน เราได้สร้างมนุษย์มาจากธาตุแท้ของดินนี่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้ บอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์มาจากธาตุแท้ของดินบอกให้รู้เลยว่าเราน่ะถูกสร้างขึ้นมาจากดิน แต่นั่นก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้นักคิดนักอะไรมาหาคำตอบได้ ในอายะต่อมาซุมมะญะอันนาหูนุสฟะตุมฟี ฟีกรอริมมากิน แล้วเราได้ทำให้เขาเป็นอสุจิ อยู่ในที่พักอันมั่นคงคือมดลูก ซุมมะขอลักนั่นอ่าขอลักนั่นนุสฟะอะละกอ ฟะคอละกัลอะละกอมุตกอตันอิซอมัมฟะกะซานัลอิซอมา และเราได้ทำให้เชื้ออสุจิกลายเป็นก้อนเลือดนี่ไงเริ่มมาละ ความรู้ต่างๆเหล่านี้เริ่มมาแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกขั้นตอนของการสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างชัดเจนว่ามนุษย์คนแรกนะถูกสร้างขึ้นมาถูกสร้างขึ้นมาจากดิน แล้วเมื่อมีเชื้อมาจากดินเรียบร้อยแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างมนุษย์ในชุดต่อๆมาสร้างขึ้นมาเป็น มาจากอสุจิและไข่ เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนต่อไปครับว่ามนุษย์คนที่สองถูกสร้างขึ้นมาเป็นคู่ครองยังไงอะไรยังไงแล้วก็ถึงมาพัฒนาการต่างๆเหล่านี้เป็นด้วยกับ วิธีการที่เราเห็นในปัจจุบันกันอย่างไรสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสุภกิจบุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.